สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้เริ่มด้วยเรื่องใหญ่นะครับเรื่องจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับซึ่งเป็นการประชุมครม.นัดพิเศษนะครับก็เรื่องอย่างที่เราทราบนะก็รับลูกต่อเนื่องมาจากที่ประชุมกขชหรือว่าคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาตินะครับเรื่องของลดราคารับจำนำข้าว
ครับ ครับ
ครับ
จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อตันนะครับแล้วก็มีผลตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับแล้วก็ตั้งเพดานการรับจำนำข้าวต่อรายด้วยก็คือตามข่าวเมื่อวานนี้ก็คือไม่เกินรายละ ห้าแสน บาท
อืม
นะครับนี่นะฮะวันนี้ก็รับทราบเรียบร้อยคุณวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ที่ออกมาเปิดเผยนะครับว่าการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขโครงการรับจำนำข้าว
ความร่วมมือกัน ผม เห็น การดำเนินการเรื่องโครงการ
ก็มั่นใจว่าจะไม่ถูกฝ่ายค้านนำไปโจมตีเพราะไม่ได้ขัดต่อแนวนโยบายที่รัฐบาล
ที่มี ปัญหาแล้วก็ วิพากษ์วิจารณ์แล้วสุดท้ายก็มีปรับเปลี่ยน
ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภานะครับรัฐบาลสามารถปรับเปลี่ยนเงื่อนไขให้เหมาะสมต่อสถานการณ์ได้นะครับ
ของ การดำเนินงานตรงนี้ ให้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ที่จะให้ทุกฝ่ายได้ตระหนัก
สำหรับกรอบวงเงินที่ใช้ในการรับจำนำข้าวเปลือกนั้นยืนยันตามมติ
ความรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นของเกษตรกรเอง
ครม. เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
เรื่องการร่วมมือกัน
ที่กำหนดวงเงินดำเนินการสิ้นสุดณวันที่
การ ขึ้นทะเบียนที่เกินกว่าความเป็นจริง
สามสิบเอ็ดธันวาคม ปี ห้าหกจะต้องไม่เกิน
การขายเกิน
ห้าแสนล้านบาทนะครับ
เจ้า หรือเจ้าหน้าที่
นี่นะฮะ ซึ่งวันนี้ทันทีที่ ผลออกมายืนยันตามนั้นนะครับก็มีความเคลื่อนไหวในลักษณะของความไม่พอใจ
ครับ
ต่อตัวแทนพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนาหลายส่วนนะครับ
โอกาส ได้ อย่าง
อืม
เริ่มจากคุณสมศักดิ์เลิศอนันต์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอุปนายกสมาคมชาวนาแห่งประเทศไทยบอกว่าหลังจากครม.เห็นชอบตามมติกขชนะครับก็ทำให้ชาวนาในจังหวัดอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียงไม่พอใจมากเพราะจะทำให้รายได้เกษตรกรลดลงทันทีขณะที่ต้นทุนการผลิตเท่าเดิมโดยปกติที่รัฐรับจำนำตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเกษตรกรได้รับจริงก็ไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน อยู่แล้วได้รับประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับเพราะถูกหักค่าความชื้นที่สูงเกินกว่าที่กำหนดกรณีที่โครงการรับจำนำถูกลดราคาลงมาเหลือตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน ก็เข้าใจว่าจะได้ไม่เกินไม่เกินหมื่นบาท
ครับ
ครับ
นะครับจากการหารือเบื้องต้นเกษตรกรส่วนใหญ่เข้าใจว่าโครงการของรัฐประสบปัญหาการขาดทุนแต่ปัญหานี้เกิดจากกระบวนการจัดการของรัฐที่มีการทุจริตทุกกระบวนการอันนี้คุณสมศักดิ์บอกนะฮะเริ่มตั้งแต่การนำข้าวมาเวียนขายการนำเข้าข้าวจากต่างประเทศมาสวมสิทธิ์ทั้งหมดนี้เกษตรกรไม่มีส่วนรู้เห็นแต่เมื่อโครงการไปไม่ไหวทุกคนหันมาแก้ไขโดยการลดราคาลงเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง
อืม
นะฮะนายประสิทธิ์บุญเฉยนายกสมาคมชาวนาไทยบอกว่าชาวนาไม่พอใจและไม่เห็นด้วยกับราคา หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับเพราะต้นทุนก็ตันละ แปดพัน แล้วนะครับถ้าจำนำ หนึ่งหมื่นสองพัน ความชื้น สิบห้ เปอร์เซ็นต์ ชาวนาจะได้รับจริงๆเนี่ยก็ไม่เกิน เก้าพันห้าร้อย ต่อตันมันไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพในครอบครัวก็ขอให้ชาวนาทั่วประเทศส่งความเห็นมาที่สมาคมนะฮะสมาคมชาวนาไทยนะครับเพื่อจะได้รวบรวมเสนอรัฐบาลให้ทบทวนราคาจำนำใหม่เพราะราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันชาวนารับบ่ได้แน่
อืม
นี
ค่รับ
คุณประสิทธิ์บุญเฉยบอกนะครับ
ใช่ฮะ
ครับ
แล้วก็ยังมีอีกหลายคนนะฮะที่ออกมาพูดนะฮะก็ทำนองเดียวกันคล้ายๆกับคุณประสิทธิ์บุญเฉยนะฮะคุณวิเชียรพวงลำเจียกนะฮะบอกว่าแกนนำ บอกว่าชาวนาหลายจังหวัดจะนัดรวมตัวกันที่โรงแรมย่านราชประสงค์นะฮะในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบ มิถุนายนจะกำหนดท่าทีในการประท้วงรัฐบาลที่ลดราคาลงมาเหลือตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเพราะว่าอยู่ไม่ได้กับราคาขนาดนี้ต้นทุนต่อไร่ก็อยู่ที่ประมาณสัก หกพัน บาทแต่ผลผลิตหนึ่งตันต้องใช้พื้นที่หนึ่งไร่สองงานต้นทุนจึงไปอยู่ที่ เก้าพัน ถึง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน
อืม
ฉะนั้นเมื่อรัฐลดราคาแล้วก็ถูกหักค่าความชื้นไปอีกมันแทบไม่มีกำไรเลยนะนี่ยังไม่รวมต้นทุนค่าแรงแล้วก็ดอกเบี้ยด้วยนะครับ
ครับ
หรืออย่างคุณเลี่ยมพวงเนียมคุณเลี่ยมเนี่ยบอกว่าคือถ้าหากว่าจะลดราคาจำนำข้าวลงเนี่ยอย่างอื่นมันต้องลดลงด้วยมันต้องลดลงทั้งระบบนะฮะเพราะว่าอย่างตอนที่รัฐประกาศนโยบายว่าจำนำข้าวตันละ
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยอย่างอื่นมันขึ้นไปแล้ว
อืม
ปุ๋ยยาฆ่าแมลงหรือแม้กระทั่งชาวนาที่เข้าไปเช่าที่ของคนอื่นทำนาเขาก็ถูก ถูกคิดค่าเช่าในราคาสูงๆเพราะว่าผู้ให้เช่าเขาต้องคิดว่าชาวนาได้ตันละ หมื่นห้าพันตอนนี้
อืม
อืม
พอเหลือตันละ หมื่นสองพัน นี่ยังไม่รวมการหักค่าความชื้นเลยเนี่ยนะฮะพอเหลือตันละ หมื่นสองพัน เนี่ยทุกอย่างมันไม่ลดลงมาปุ๋ยยาฆ่าแมลงหรือแม้กระทั่งค่าเช่านาก็ตาม
อืม
นะฮะนี่ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ คุณวิเชียรพวงลำเจียกบอกพรุ่งนี้จะมีแกนนำชาวนาหลายจังหวัดนะฮะ
ครับ
มารวมตัวกันแถวโรงแรมแถวราชประสงค์
อุ้ย
นะฮะ
โอ้ยมาถึง
พรุ่งนี้นะฮะ
มาถึงแยกราชประสงค์เลยฮะ
พรุ่งนี้
ครับ เห็นคุณวิเชียรบอกว่าตัวเลขที่เหมาะสมเนี่ยควรจะอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
อืมอืม
นะฮะ คือถ้าเกิด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เนี่ย เอ่อเวลาเกษตรกรขายจริงก็จะได้ประมาณสัก
อยู่ได้
หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อืมอืม
เขาบอกแบบนี้ก็พออยู่ได้
อืม
นะฮะ
อันนี้ในมุมมุมของชาวนา
ครับ
มุมของผู้ส่งออกนะฮะอย่างคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์นายกกิตติมศักดิ์ สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยมองเรื่องนี้มองในมุมผู้ส่งออกจริงๆเนี่ยนะเขาบอกเออดี
ครับ
ดีที่รัฐบาลยอมลดราคารับจำนำลงมานะครับก็จะทำให้เรามีขีดความสามารถในการแข่งขัน กับประเทศอื่นๆได้เพราะว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาการส่งออกข้าวลดลงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าราคาจำนำเนี่ยมันสูงเกินไปไปแข่งกับคนอื่นเขาไม่ได้
อืม
นะฮะ อันนี้มองแบบหลายๆมุมนะฮะ
ใช่ครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับมุมของผู้นำฝ่ายค้านนะครับยืนยันว่าไม่ได้ต้องการลดการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับแต่การลดจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยนะครับกระทบเกษตรกรเป็นหลักเลยเกษตรกรก็ท้วงติ่งเพราะเป็นห่วงว่าระบบการค้าขายข้าวจะพังราคา หนึ่งหมื่นสองพัน สูงกว่าราคาตลาดก็ยังไม่ได้แก้ปัญหาและยังเป็นระบบเดิมที่รัฐบาลรับซื้อข้าวและจะเป็นผู้ค้าขายเกือบเป็นรายเดียวต้นทุนข้าวไทยยังสูงกว่าราคาตลาดการลดราคาทำให้เกษตรกรเสียประโยชน์กว่า สามพัน บาทแต่ระบบอย่างอื่นเหมือนเดิมยกเว้นว่าจะจำกัดสิทธิ์รายใหญ่นะครับคุณอภิสิทธิ์พูดถึงเรื่องที่เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ทักท้วงในที่ประชุมครม.ว่าการปรับลดราคาจำนำข้าวอาจผิดกฎหมายเพราะเป็นนโยบายที่รัฐแถลงต่อรัฐบาลนั้นต่อรัฐสภานั้นก็เห็นว่าในที่ประชุมครม.นะฮะในที่สุดแล้วเนี่ยครม.ก็ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่ดีเพราะการที่แถลงตามนโยบายรัฐแล้วปฏิบัติไม่ได้ก็ต้องมาอธิบายกับสภาซึ่งผมไม่ได้มองเรื่องกฎหมายแต่ผมมองเรื่องความรับผิดชอบทางการเมือง
อืม
ครับ
รวมทั้งรัฐบาลก็ได้แถลงไว้กับผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดแล้วด้วย
อืม
นะฮะได้แถลงไว้กับผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดแล้วด้วยนะฮะว่าเลือกพรรคเพื่อไทยจะได้จำนำข้าวราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เออ
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
นะฮะ และเรื่องนี้นะครับเมื่อเป็นดังนี้แล้วสสทางภาคอีสานหลายคนก็สะท้อนออกมาว่า งานหนักแน่นะครับอย่างเช่นสสไพจิตรศรีวรขานที่นครพนมนะครับก็บอกว่าสสอีสานส่วนใหญ่เนี่ยไม่เห็นด้วยกับการปรับลดราคาในครั้งนี้นะครับเพราะโครงการจำนำข้าวเป็นนโยบายหลักที่รัฐหาเสียงไว้กับชาวนาเมื่อลดราคาจำนำข้าวลงมาก็จะกระทบต่อคะแนนนิยมและความน่าเชื่อถือของพรรคแน่นอนและอาจจะเลวร้ายไปถึงขั้นถูกฝ่ายตรงข้ามนำไปขยายผลยื่นตีความว่ารัฐบาลหลอกลวงประชาชนให้มากาบัตรลงคะแนนให้ผมจึงมองว่าเร็วเกินไปที่เราจะปรับลดราคาลงมาฝ่ายที่รับผิดชอบต้องไปหาวิธีอื่นๆมาอุดรอยรั่วในโครงการแทนไม่ใช่มาใช้วิธีลดราคาการจำนำข้าวลงมานะครับ มันเสียต่อนโยบายของพรรค
อืมอืมนี่นะฮะอาจารย์เจตโทนวนิชนะฮะนิติศาสตร์จากมสยามเนี่ยนะครับ
นี่
บอกว่าคือเมื่อคุณหาเสียงไปแล้วเนี่ยนะฮะนี่ถือเป็นนโยบายอย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วคนก็มากาบัตรให้คุณเพราะว่าบางคนอาจจะชื่นชอบเกี่ยวกับนโยบายนี้หนึ่งหมื่นห้าพัน
อืม
บาทเนี่ยนะฮะตอนนี้ถือว่าเป็นสัญญาประชาคมแต่ว่าถ้าหากว่ามันผิดพลาดไปแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้แต่มันต้องมีคนรับผิดชอบ มันต้องมีคนออกมาแสดงความรับผิดชอบกับผลกระทบที่เกิดขึ้นเช่นต้องมีการปรับเปลี่ยน รัฐมนตรีหรือว่านายกต้องมีถ้อยแถลงออกมาชัดเจนว่าเออเหตุผลกลใดถึงต้องมีการปรับเปลี่ยนราคารับจำนำจาก
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ต้องมีคนรับผิดชอบ
อืม
นะฮะ
แล้วก็มีอดีตรัฐมนตรีคลังนะฮะคุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาลวันนี้ก็โพสต์ลงใน Facebook นะครับว่า ถ้ามีการลดราคาจำนำจริงเนี่ยถ้าใช้คำว่าจำนำเนี่ยคำว่าจำนำก็ควรจะลดให้ต่ำกว่าราคาตลาดคือต้องต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทอันนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นการจำนำอย่างแท้จริง
อืม
นะฮะคุณธีรชัยบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยในกระบวนการจำนำเนี่ยนะฮะก็เหมือนกับเป็นการทำสัญญาแบบอ้อมโลกคือจริงๆแล้วเนี่ยชาวนาเนี่ยไม่ได้ไปไถ่ถอนหรอก
ครับใช่
เอาข้าวขายรัฐบาลแล้วเนี่ย พอราคาที่ได้จากรัฐบาลสูงกว่าเนี่ยชาวนาก็ไม่ไปไถ่ถอนแบบนี้มันเหมือนกับรัฐบาลก็ซื้อข้าวจากชาวนาโดยตรง
อ่
ใช่
ดังนั้นวิธีการอ้อมโลกอ้อมโลกแบบนี้เนี่ยมันเป็นช่องโหว่ให้มีการทุจริตโรงสีสามารถกดดันเพื่อลดราคาข้าวที่เสนอขายแก่ชาวนาได้ง่าย
า
ดังนั้นถ้าหากรัฐบาลประสงค์จะช่วยชาวนาได้รับเงินสูงกว่าราคาตลาดถ้าไม่ใช้วิธีการประกันราคาก็ควรจะบังคับให้รัฐบาลนั้นรับซื้อมาเลยคือซื้อมาเป็นทรัพย์สินของรัฐบาลแบบตรงๆเลยไม่ต้องไปอ้อมโลกแล้วใช้วิธีการคำพูดว่าจำนำ
อืม อืมอืมอืม
นะฮะ แล้วพอซื้อมาเป็นทรัพย์สินของราชการเนี่ยก็ต้องมีการออกระเบียบราชการกำหนดขั้นตอนชัดเจน ทำนองเดียวกับระเบียบสำนักนายกว่าด้วยการพัสดุนะฮะก็จะทำให้การดูแลข้าวซึ่งเป็นทรัพย์สินของรัฐนั้นเป็นไปตามระเบียบที่ราชการกำหนดนะฮะ
ก็เรียกว่าจำนำมาตลอดเวลานะฮะ
ครับ
ซึ่งก็จริงๆมันก็ไม่ใช่การจำนำใช่ไหม
ครับ
อืม
ก็เป็นการที่รัฐบาลรับซื้อฝ่ายเดียวเลยนะครับเป็นพ่อค้าซื้อรายเดียวรายใหญ่ในประเทศทุกคนก็เอาข้าวมาขายอย่าว่าเอาข้าวมาจำนำเลยนะครับเพราะไม่มีชาวนาคนไหนมาจำนำแล้วก็เอาเงินมาไถ่ถอนคืน
อืม ครับ
อืม
ไม่มีนะฮะ
ใช่ฮะ
ฉะนั้นก็เราเรียกคำนี้จนจน จนติดปาก
อืม
แต่มันไม่ใช่รูปแบบของการจำนำอย่างที่เราทราบกันนะครับ
ครับ
วันนี้อาจารย์อมานสยามวาลานักวิชาการเกียรติคุณของทาง ที ดี อาร์ ไอ นะครับบอกว่ารัฐบาลมีการปกปิดตัวเลขผลขาดทุนจากโครงการรับจำนำข้าวเพราะกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการคลังต่างก็มีตัวเลขผลการดำเนินงานที่ไม่ค่อยตรงกันและก็เชื่อว่ามีความไม่โปร่งใสเกิดขึ้นสิ่งที่ผมประหลาดใจมากที่สุดก็คือตัวนายกรัฐมนตรีเองก็ไม่รู้ว่าโครงการนี้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ ทั้งที่โครงการนี้ดำเนินการมาร่วมสองปีแล้วนะครับจึงต้องให้นายวราเทพเข้ามาเป็นคนกลางรวบรวมข้อมูลอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์อามาบอกว่ามันมันน่าแปลกประหลาดมาก
อืม
สองปีแล้วนะครับตัวนายกซึ่งเป็นประธานกขชคณะกรรมการนโยบายข้าว ตัวนายกตอบไม่ได้ นะฮะตอบไม่ได้มันกำไรหรือมันขาดทุนนะฮะเท่าไหร่ อาจารย์นมาบอกว่าการที่รัฐเตรียมปรับลดราคาจำนำข้าวนะครับก็สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลไม่ดื้อเหมือนก่อนรู้ว่าผิดพลาดจากการดำเนินนโยบายนะครับถึงแม้ว่าจะลดราคารับจำนำข้าวลงมาแต่ก็ยังถือว่าสร้างความเสียหายอยู่ดีดังนั้น อาจารย์มาเสนอนะครับว่าสิ่งที่รัฐบาลจะระงับการขาดทุนโครงการรับจำนำข้าวได้ก็คือ ยุติโครงการนะฮะแล้วหันมาใช้วิธีรับประกันราคาครับ
อืม
นี่ฮะอาจารย์นมาซึ่งก็เป็นอาจารย์เป็นนักวิชาการจริงๆนะฮะ
ครับ
ท่านนี้แน่นอนนะครับนโยบายของรัฐบาลนโยบายไหนดีเนี่ยท่านก็บอกว่าดี
ครับ
อืม
นโยบายไหนไม่ดีท่านก็ตรงไปตรงมานะฮะก็แล้วก็เป็นนักวิชาการน้อยคนนักที่จะรู้เรื่องข้าวได้ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการ
ครับ อืมใช่
นะฮะแต่ก็อย่างว่าแหละฮะก็อาจารย์อำมาแนะนำว่าต้องใช้วิธีรับประกันราคาซึ่งก็เดาได้ว่ารัฐบาลไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็คุณกิตติรัตน์ ณ ระนองรัฐมนตรีคลังก็วันนี้ก็บอกนะครับว่ารัฐบาลจะเลือกแนวทางรับจำนำข้าวต่อไปไม่ใช้นโยบายรับประกันราคาข้าวแน่ๆเพราะการประกันราคาข้าวไม่สามารถนำมาตรวจสอบได้ว่ามีการปลูกข้าวจริงหรือไม่และอาจมีการรั่วไหลในชั้นการจดทะเบียนหรือลงทะเบียนนะฮะ นี่นะครับ
วันนี้เราก็เลยติดแท็กเรื่องนี้
ใช่ครับ
ลดจำนำข้าวนะฮะ
เชิญนะครับช่วยกันสะท้อนความเห็นกันเข้ามานะครับ